น้ำฝนเปิดที่มาชื่อน้องเวลาแม้แต่เงินก็ซื้อไม่ได้หลังตั้งตารอคอยกันมานานในที่สุดคู่รักน้ำฝนพัช,ชรินและอามพิพัฒน์ก็ขึ้นแท่นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกันแล้วเรียบร้อยเมื่อวันที่23กันยายน23ที่ผ่านมาพร้อมตั้งชื่อลูกชายสุดน่ารักน้องเวลา ล่าสุดอามน้ำฝนได้อวดภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าแสนอบอุ่นเตรียมตัวออกจากโรงพยาบาลพร้อมเล่าที่มาที่ไปชื่อน้องเวลาว่าเพราะเวลาเป็นสิ่งมีค่าที่แม้แต่เงินก็หาซื้อไม่ได้เวลาของป้าปีกับมีก็เช่นกันลูกคือสิ่งมีค่าที่สุดสำหรับครอบครัวเราเลยครับลูกรับรักตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าเข้าใจคำนี้เลย วันนี้จะพาเวลากลับบ้านแล้วเตรียมเจอสถานะการเป็นพ่อแม่ลูกอ่อนของจริงแล้วสินะพร้อมค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมนอนน้อยตื่นทุกสามชั่วโมง